สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ วันนี้เป็นวันแผ่นดินไหวนะครับ ป่าต้องสุดยอดเลยครับห้องกวางผมนะครับ กำลังเปลี่ยนอาหารกวางครับมันซอยครับ นี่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 มันซอยให้พอ มันก็ เนี่ยครับ ปัดมันแห้งขนาดครับไอเนี่ย หัวแก้วของผมนี่นะครับ มา แก้วละหนึ่งกิโลนะ แก้วละหนึ่งกิโลกับถ้าจุเต็มเนี่ยสองพันแปดร้อยแก้วสองพันแปดร้อยกิโลสองตันแปดนะครับนี่นะ นี่ครับสองตันแปดมันโยกโอ้โห พระเจ้าครับเสียวขนาดครับเสียวมันมัน มุมมาบลงนะครับถ้ามันพับลงนี่มันเสียหายหมดเลยนะครับ ถ้ามันพับลงนี่เสียหายหมดเลยนะครับมันซอยแห้งขนาดนะครับ ซอยแล้วมั่มมั่ม ถ้าผมก็เปลี่ยนอาหารกวางเพราะมันอย่างนี้มันยังไม่ก็เลย แก้มไว้ครับเอามือแก้มไว้ก็กว่ามันนี่นะมันได้กำกล้องถ่ายสักกำนะครับ โอ้ตั้งที่อื่นเปลี่ยนได้กันพ่องมู่นะครับเนาะ วันนี้ผมก็เข้ามา เปลี่ยนอาหารกวางนะครับแล้วก็วันนี้จะให้มาดู กวางที่ผมคัดออกตัวนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้เต็มนะครับ แต่มาดูฝั่งนี้นะครับ ปุ๊บโอ้โหโล่งหมดเลยครับ โล่งหมดเลยครับมันเหลือกะ แถวบนผมมีเลยครับบนว่างเลยแถวนี้ก็ว่างแถวนี้ก็ว่างนะครับ อันนี้ก็ว่างไป แถวก็แหมหน่อยนะครับทั้งหลุมนี่เต็มนะครับ ทั้งหลุมนี่เป็นเป็นเป็นนอนที่น้ำหนักน้ำหนักสูงนะครับ น้ำหนักเต็มนะครับน้ำหนักเต็มนะครับแล้วก็คัดออกนะครับเริ่มเคลียร์แล้วครับเดี๋ยวจะเอาชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้เดี๋ยวคัดน้ำหนักของกำ คัดน้ำหนักของกำแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้นะครับ มาใส่ตัวนี้ฉะนั้นมันจะเป็น ยอดสุทธิของกวางผมปีนี้นะครับว่าจะได้กี่ตัว นะครับวันนี้ยังสรุปมาได้เตือนะครับเพราะว่าเริ่มคัดออกมาดูหนอนที่คัดออกครับนี่ฮะ มาดูครับ ป่าโต๊ะนักขนาดครับ ดูครับ เนี่ย คัดออกนักมาถึงครับ เดี๋ยวไปเทครับไปเทหนอนปุ่นเหมือนเดิมนะครับ ไปเทหนอนปุ่นเหมือนเดิมนักขนาดเลย นะครับ ดู ดูครับ ดูนะครับ นี่ก็เปลี่ยนอาหารนะครับนี่อาหารที่ที่เปลี่ยนออกที่คัดออกนะครับนี่เป็น เป็นขี้ของมันนะครับมันจะมีอาหารผสมนะครับ ขี้กับอาหารผสมกันแล้วเอาไปแยกของกำ ครับแยกของกำ เนี่ยดูครับหายไปนักขนาดครับ หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ หายไปค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังก็ยังเหลือเยอะนะครับมันลองลองนับคร่าวๆดูว่ามีตัวไหนนะครับตั้งหลุมนี่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสองร้อยนะครับ อันปุ่นมันมันจะได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองนับดูครับอ่ะหนึ่งร้อยสองร้อยเข้าตีไปอ่ะ สามร้อยสามร้อยห้าสิบอ่านี่สามร้อยห้าสิบเอาเขาตีง่ายๆนี่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ฝั่งนี้อ่า นี่ร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบอ๋อ หกร้อยห้าสิบบาทเต็ม รวมไปเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยปัน ปันหนึ่งปันสองปันสาม ปันสี่ปันปันห้าปันห้าปันห้าร้อยปันห้าร้อยตัวนี่ มีแน่นอน นะครับ ปันห้าร้อยตัวนี้มีแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซตทำกันเดี๋ยวมาเซตชุดนี้เหมือนกัน ชุดนี้ออกทำกันน่าจะออกไปเป็นโลนักเหมือนกันนะครับเป็นกึ่งๆเหมือนกัน นี่มันมีนี่อยู่น่าจะประมาณนี้หกร้อยเหลือสามร้อยอ่ะ สามร้อยถ้าปันห้ากตียังมันมีกับปันเจ็ดมีปีนี้อ่ะนะครับเนาะ ปีนี้มันยังมันมีมีนี่ปันเจ็ดร้อยตัวปันเจ็ดร้อยตัวนี่คือน้ำหนัก น้ำหนักน้ำหนักเยอะนะครับ น้ำหนักเยอะ น้ำหนักอยู่ที่อ่าเซาสามขึ้นนะครับเซาสามกรัมขึ้น จนถึงปุ๊บนะครับสูงสุดของผมปีนี้มันจังพอมันมีอยู่สามสิบตัวได้ครับจังนั่นน่ะ เกือบสามสิบหกเนาะสามสิบห้าไปครับ สามสิบห้าไปเกือบสามสิบหกเดี๋ยววันพุธน่าจะได้เปลี่ยนตัวที่ว่าสามสิบห้าไปเดี๋ยวมาเช็คน้ำหนักเหมือนกันว่ามันตัวใด เนาะนี่ นี่ก็มาอัปเดตในวัน ในวันแผ่นดินไหวกันโอ้โหตัวมันซอยขนาดครับเนี่ยมึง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  ตรงนี้จะเพ่เป็นตัวเมียหมดนะครับนี่นี่ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียหมดเลยครับ ถึงปุ่นนะครับเป็นตัวเมียหมดเลยตัวเมียไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง สิบสองหกเจ็ดสิบสอง เจ็ดร้อยสาว เต็มสติม ตัวเมียนี่เจ็ดร้อยสาวนะครับเนาะอาจจะมี อาจจะปีนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับสำหรับตัวเมียนะครับเนาะ มีเซอร์ไพรส์หมอหัวเซอร์ไพรส์มีอย่างนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ถ้ากดติดตามไว้เลยนะครับเนาะช่องผม เนี่ย อ่ะกดติดตามไว้ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาในมาใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเด้อ ช่องของผมชื่อว่าช่อง ทองเบิ้มกว่างเพาะอีนะครับเนี่ยเขาค้นหาใน YouTube นะครับ ค้นหาใน YouTube พิมพ์ใน YouTube ว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณเจ้านักนะครับเนาะที่ตามกันไปนะครับจนกว่ากวางจะออกแล้วเขามาซื้อขายกวางในช่องนี้ เอากวางดีๆไปเล่นกันนะครับเนาะจะได้ก็วันนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันแผ่นดินไหว ครับสวัสดีครับ